เราจะทำเมนูผัดมะเขือยาว ส่วนผสมก็จะมีดังนี้ มะเขือยาว
มะเขือยาวสองลูก
แล้วเราจะใส่เป็นกระเทียมกับหอม อันนี้คือจะเอาไปผัดเพื่อให้มีความหอม แล้วเวลาผัดก็คือจะน่ากิน แล้วผักที่ใส่ก็คือจะเป็นผักโหระพา โหระพานี่ก็คือปลูกเองนะ เครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา ส่วนผสมก็คือจะมีน้ำมันด้วย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ตอนแรกเราก็เริ่มจากการหั่นมะเขือยาวก่อนนะอย่างบริเวณที่ไม่สวยอย่างเงี้ยเราไม่ควรเอาเราควรจะทิ้งไป เวลาหั่นก็คือจะหั่นให้พอดีคำ หลังจากนั้นเราก็จะแกะกระเทียม
แล้วก็สับกระเทียม สับให้ละเอียด พอประมาณ
สับกระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะไปสับหอม สับหอมแดงเนี่ยคือสับรวมกับกระเทียมไปเลย เวลาที่ผัดก็คือเอ่อรสชาติของอาหารก็จะหอม อันนี้ช่วยในความหอมนะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วมีเนี่ย เนี่ย มีมะเขือยาวหั่น มีมะเขือยาวหั่นพอดีคำ แล้วก็กระเทียมสับ หอมซอย หอมสับนั่นแหละ แล้วก็เอ่อใบโหระพา จากนี้เราก็จะลงมือทำกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมัน หลังจากนั้นก็เอากระเทียมกับหอมที่เตรียมไว้ มาใส่ได้เลย แล้วเราต้องเจียวกระเทียมกับหอมให้แบบเหลืองก่อน เหลืองได้ที่ก่อน จริงๆแล้วมองดูว่าเป็นเมนูง่ายๆ แต่ถ้าเราใส่ใจทำให้แบบน่ากินอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอร่อยมากเลยนะ เราเป็นคนที่ชอบเมนูนี้ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูผัก เราชอบกินเมนูผัก แค่นี้ก็คือพอแล้วนะ ไม่ต้องเหลืองจนไหม้ แค่นี้คือพอแล้ว เพราะว่าถ้าเหลืองจนไหม้ก็คือจะไม่ดีต่อสุขภาพของเรา หลังจากนั้นนี่ก็ใส่มะเขือยาวลงไปเลย หลังจากที่ใส่มะเขือยาวลงไปแล้ว เราก็ผัดขลุกขลิกให้เข้ากับหอม จากนั้นก็เป็นการเติมน้ำ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่า ของในมุมมองของเราเราใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากว่าจะครอบให้ตัวมะเขือนิ่มนี่ก็คือนานพอสมควร จากนั้นเราก็ทำการปรุงรสใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลทรายของเรานี่คือเมนูนี้เราชอบหวานนะ เราก็จะใส่เยอะ และสุดท้ายขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่น้ำปลา แล้วแต่นะคะ ใครชอบน้ำปลาชอบอรสดีชอบอะไรก็ใส่เลย ใส่ตามที่ใจต้องการ แต่ส่วนผักโหระพาคือจะใส่ตอนตอนเสร็จนะคะ และเราก็จะนำฝามาครอบ เพื่อให้สุกเร็วขึ้น หลังจากที่ชิมชิมรสชาติแล้ว แล้วก็ใส่โหระพาลงไปเลย พอใส่โหระพาลงไปเลยก็ผัดแค่เนี่ยแค่ขลุกขลิกโหระพาสลดก็คือจบละ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ จากนั้นเราก็จะมาจัดจานกันเลย เสร็จพร้อมเสิร์ฟจัดจานสวยงามออกมาประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่